วันนี้มาพบกับ Mitsubishi Triton นะคะ ลูกค้ากับโปรพิเศษดีๆ ส่วนลด 10,000 บาทนะคะ ลูกค้ารอฟังให้จบนะ ว่าลดราค่างวดผ่อนถูกอย่างไงนะ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันเลยจ้า อ่ะ คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะคะ 2.5 Mitsubishi Triton นะคะ 2.5 GLX พูดผิดต้องขออภัยลูกค้า เปิดราคาขายจริง ๆ อยู่ที่ 385,000 บาท วันนี้ไม่ขายนะคะ ลูกค้าลดไป 10,000 บาทนะคะ เหลือราคาขายสดอยู่ที่ 375,000 บาท ลูกค้า5งวดแรกเอาไปผ่อนที่ 3,100 บาท หลังจากนั้นผ่อนตลอดสัญญา 6,100 เท่านั้นนะคะลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเลยลูกค้า เปิดโชว์แบบนี้แหละนะคะ เครื่อง 2.5 นะคะ ระบบเบรก ABS นะคะ รองแก้มเดิมๆ คันหน้าเดิมๆนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าโครเมียมตาไฟใสๆ ล้อนะคะ เป็นล้อติดรถมาล้ออัลลอยของมิตซูแท้เลยนะคะ ไม่แนะนำให้เปลี่ยนเอาไปใช้งานแบบนี้แหละนะคะ กระจกโครเมียมลูกค้าค่ะ ไมล์คันนี้ 50,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ไมล์คันนี้ 50,000 ทั้งนั้นนะคะ ระบบไฟฟ้าเด้อ พวงมาลัยนะคะ ปรับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้มีหน้าจอให้นะคะ เกียร์ธรรมดาเบาะสวยๆเลยลูกค้าขาลูกค้าท่านใดสนใจอยากจับจองอยากเป็นเจ้าของ MITSUBISHI TRITON คันนี้นะคะเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะปักไว้ให้แล้วทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้ต่างจังหวัดไม่ต้องมา บริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านรอรับรถแน่นอนจ้า